โอ้อยากได้กระสุนเขียวเหลือเกิน เอากล่องอันนี้ไปไหนอ๋อกล่องไอ้กล่องไอ้เฮียนี่ไปไหนวะ
นี่ข้างหน้า
ไหน
ไม่รู้อ่ะ อืม โอ้
อืมอยากได้กล่องเหลือเกิน
มาเป็นคอนเทนเนอร์เลยเหรอกล่องอ่ะ กล่องมาเป็นคอนเทนเนอร์เลยเหรอ
<laughs> กล่องดี <laughs> เอ้ย
กอง ไม่ใช่กล่องแล้วนี่มันกอง
เออกล่อง <laughs> กล่องดี
เออ
โอ้โหหนุ่มเนี่ย อ้าวแต่กูมีของหนักไอ้น้อง อยากได้กระสุนเขียวอะ
นี่ตัวนึงตัวนึง
อยู่ไหน
รถ
เฮ้ย เออ
สวยพี่ได้วะ
ขอก่อนละ อืมเป็นไงเจ้ากลยุทธ์หนักคนเดิมกลับมาแล้ว
พี่ได้ damage สุดท้ายเฉย เอาปืนกลอัดเหรอ
เออ
พี่
บิ
มีพี่ต้องใช้แล้วมันมีรถถัง รถถังคันสีชมพู
เดี๋ยวพี่ฟาร์มอยู่ เอ้ยพี่เอา ซี โฟ มาด้วยเว้ยหนุ่ม
มีรถถังคันสีชมพูมาเว้ย
พี่กำลังไป
มันกำลังมันกำลังข้ามมา
เดี๋ยว พี่กำลังใส่ลูกพี่กำลังใส่ลูกปืน พี่มาแล้วหนุ่ม พี่คือเจ้ากลยุทธ์หนัก
รอรอนี่คือ
หนุ่มมีกระสุนเขียวแบ่งพี่ไหม
มันอยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มีกระสุนเขียวแบ่งพี่ไหม
มีอยู่สองแม็กอะ
เออไม่เอาไม่เป็นไรไม่ไม่เอาละ
นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
มันอยู่ไหน อยู่ไหน
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาแล้วพี่ข้ามมาแล้วพี่
เฮ้ยเชี่ยชนกู เออ
อืมอืม
อาเย็ด
อืมรถถังเหรอรถถังเหรอ
อ่าดึงเบอร์หนึ่งหน่อยครับเบอร์หนึ่งล้มเบอร์หนึ่งล้มดึงเบอร์หนึ่งหน่อย
รถถังเหรอ
ดึงเบอร์หนึ่งหน่อย เบอร์หนึ่งล้ม
<laughs> เรานี่มันสาย anti-tank วะเนี่ย
อืม น้องพี่อะ นี่คิดถูกไหมที่ชุบพี่ที่ดึงพี่กลับมา
อืม
อืม